มาค่ะ มาต่อนะคะ 1 2 3 แล้วก็ 1 2 3 1 2 3 แล้วก็เสร็จชิ้นงาน อย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัด ตัดเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ 1 2 3 ตรงนี้ก็ 1 2 3 เราก็จะเว้นเหมือนเดิม เว้นต่อเหมือนเดิม 1 2 3 ทุกครั้งจะต้อง 1 2 3 1 2 3 1 2 3 อันนี้ก็เหมือนกัน 1 2 3 1 2 3 เวลาต่อแล้วก็ 1 2 3 นะคะ ก็จะได้แบบนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวช่องนี้เราจะมีดอกนี้ เราจะทำดอกนี้ แล้วก็มาต่อตรงนี้ เดี๋ยวเราจะบอกวิธีต่อนะคะ ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองหัดทำเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ